แมวล่าแมวล่า
มาแล้วมาแล
สำบีได้สำบีได
้ว สำบายด
้ อันเดียวกัน
ี
ปาดมาคือใส่สุดสีเขียวปื้อปื้อมาแท้
ค่ะ
เอา
แล้วมาเขียวว่าตาใสดอกบ่มื่นตาที่ไหนบุนี่เขาเอิ้นสีสมสม
เขียวลืมลืม
บ่แม่นสีส้มดอก
โอ้ย
สีเหลือง
โอ้ยบางสามารถเสียงกูแต่สมกับสมยังสมฮอดสุดสมฮอดคนผลยา
เอาขันมันสมจังสี่คือบ่ใส่ผงซักฟอก
เนี่ย
สามแจ๋วบัวแกม
อุ้ยมาดีแต่บ่มีแดดกับซักได้ต้มมื้อนี่
นั่น
นี่เรามันดี
โอ้พี่น้องจำไปใส่เด้อ
อยากให้ร่างกายอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนบ่
เฮ็ดหยังค่ะ
น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง
ค่ะ
บอกพ่อใหญ่แหลมกินน้ำแน่นั่นน่ะ
กินยัง
ขันบ่สันนี่เด้ออยากให้ใหญ่ไว้
เป็นหยัง
ปุ๋ย มรกตตรารุ่งอรุณ
คืออยู่ได้ละพอ
ปุ๋ยก็กินคือกันตีโอ้ยมันจะบ่เขียวหอดโลก
ว่าบาป
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใช่
โอ
แมน
ค่ะ
้
มีเหี่ยวมีแห้งบ่น่ะนะ
ฮะ
อยากมีเหี่ยวมีแห้งบ่
มาปันไหน
โสมโอที
สวม
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคานาทีน
ใครเนี่ยอยู่ได้แต่ใส่ไปขวดนึงปึ้งปังปึ้งปังอยู่
อินเทอร์เน็ตบ่ดีบัดที่นี่อินเทอร์เน็ตบ่ดีอินเทอร์เน็ตบ่เสถียร
ค่ะ
โอ้ย
นั่นน่ะใส่แล้วหลุดแล้วหลุดอีกใส่ไปอยู่บ้านเจ้าน่ะติดไป
ใส่ไปจ้ะ
อันไม่ยังก็ข้าหนูบ่รู้เรื่อง
โอ้ย
มันใจร้อยอีหยังกระดอดแต่เด้อนี่
รู้สึกว่าเพิ่นเม่อเม่อแหม่ ว่าไปอยากไก่ดอกสวยเกิน
บด บอกได้สร้างบอกแน่
เราสวยก็หอยแหม่
ชีวิตเราติดค่าสะดุดอยู่ต้องนี่เลย
อีหยัง
NT Broadband
ที่สุดของความเสถียรที่สุดของความสำเร็จ
แมน
เสถียรไปบัดนี้
บอกเรื่องนี้
ชีวิตเจ้ากำลังสะดุดอยู่ตอนนี้
มันปวงมันปวงเย่มันปวง
เขาเว้าเรื่องเน็ตเขาไม่ได้เว้าเรื่องเห็ด อีหามึง
สิเข่าแต่ปลาอย่างเดียวเลย
เอาจังสี่ผ้าพี่น้องมวลซืนกันสดีกอเฮา
แม่นแล้วค่ะ
ครับ
แจกของไปน้ำบัดที่นี่เฮามีของมาแจก
ห้วย
แม่นแล้ว
มาฝาก
มีของ
ค่ะ
พ่อ
แจกพร้อมบ่นี่
เดี๋ยวมีเครื่องดื่มโสมโอที่แจกฟรีค่ะเอาไป
มันจะร้องเพลงมาถึง
พี่น้องสิได้เต้นสิได้กระชุ่มกระชวย
ดื่มฟรีที่บ้านคนละ1 ขวด
ร้องเพลงมาถึง
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ร้องเพลงไปด้วยพร้อมกับผ้าพี่น้องดื่มกินกับเครื่องดื่มโสมโอที
ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเขาสิเปิดกว่าพี่น้องได้ซิมอยู่นี่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดให้
แมนครับ
ค่ะ
พี่น้องถือไปกินบ้านในน้ำ
เอาไปดื่มที่
แมน
ร่างกายจะได้สดชื่นเอ้าโสมโอทีชีวิตโอเลย
บ้านเลยคนละ1 ขวดเดินมารับฟรีได้เลยค่ะ
พ่อจะร้องเพลงไหม
อะ
ปาดเพิ่นคือนางงามแท้
คนละหนึ่งขวดครับคนละหนึ่งขวดมาเด้อพี่น้องเด้
มอบหน้าที่ให้กับผู้อายุน้อยที่สุด
อ
อ้าว แม่หมายอยู่สายแม่หมายมาหาเสน่ห์
สำหรับพี่น้อง
นะ
เสน่ห์หมายสาว
ที่อยู่ด้านหลังยางไปด้านหลังก็ได้อยู่บูธงานก็ห้องก็มีได้พี่น้องเด้อ
บูธโสมด้านหลังอยู่ข้าง
เอาขอบคุณ
เต็นท์มิกก็มีนะครับผมคนละหนึ่งขวดได้เลย
ฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายน้อเรา
เอาตีนสีได้ใหญ่
น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้คู่บุญหุ่นเจ
คนละขวดครับคนละขวด
็บไม่เบา เปรียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสอ
ชะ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 
ง พอใจเอาไปเป็นคู่จึงคนเขาดูชมตรูเป็นรอง ที่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักทุนหัวเท่ากับตัวเจ้าของ จิตใจไม่สาวผิวผ่องจะได้กับน้องจะใส่กระป๋องล้างเอา ไม้สาวเจ้ามีเสน่หาที่กี่เรไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า คนผู้คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ฝึกได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องขวัญตา อนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ขวัญตาเป็นผู้ค้ากลอง
อสมอสม มาพาหมูเต้นเร็วๆ
ขอบคุณครับ
นำผู้นำ
โอ้ย
เอาพี่น้องที่เขามาแล้วขอเสียงแน่เลย สวัสดี
ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่ เรไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า คนผู้คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเจ้าคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ฝึกได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องขวัญตาอนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ขวัญตาเป็นคู่ค้า ของเฮียน
จังหวะลำวงนะคะรอบนี้
ไปโดนเขาโลกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาโลกอีกสาม น้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปหลงเบลินกับเงินทางพี่คนรักจริงกับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ อติว่าพี่จนและจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเชยมันสะใจไหมน้อง กลับมาเสียเธอคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ ลูกคน ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรับเอง ย้อนคอยแนมนาเจ้าแล้วเนี่ยมาหลงเลยเนี่ย งามเนาะ FC สาวน้อยขอเสียงแน่แล้ว สวัสดีพี่น้อง
ย้อนยุคพี่น้องย้อนยุคสอนเพชรสอนสุพรรณ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าของเพลงเพิ่นก็ไปสวรรค์แล้วไปดีถึงสูง โอ้หลัวปี
แต่ว่าพี่จนละจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาโลกเขาชมจนสมหรือไทยเขาโลกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอ่ยมันซาใจไหมน้อง กลับมาเสียเถิดคนดี
ไม่แล้ว
มารักกับพี่นี้ต่อ ยอมรับเด่นเขาเว้นรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรับเอง
เอาเวรรอ
ขอบคุณครับ
ฝากพระเอกคุณอรชรอ้อนแอน
ตัวตายตัวยาก
ฝากไว้กับพี่กับน้องครับ
ไผ่ล่ะพระเอกไผ่ล่ะ
กำลังออกมา
สวดให้พระเอกนะครับผม
ขอถามเจ้าเรื่องหาข่าวเปิดเผยความใน อยากถามว่าใจ ว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความหาที่ต้องให้รอ ลาให้ข่าวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนานทุกอย่างบนเส้นทางความจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหม ถามว่าใจตัวเองไหมน้อง
โอ้ยว่าแม่นไผ่
หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ
ยับเข้ามายับเข้ามา
คงบอกท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างนี่พงน้ำอยากที่ทางชีวิตอายบ่มีสิสูงขึ้นบัดต่ำลงหลายห้อยโคงแต่พอบอนทางตันแรงใจฉันนั่นคือเธอที่ป่าฟันดันดิน ยุ่งหรือหินปินต้อมพร้อมที่ไรกันแม่นเจ้ารับได้ที่คูดไม่คนตองเจ้าบ่ทองพี่ก็บ่ยอมถอยมีเธอคอยเคียงฝันเหนื่อยกับพนักจิน เสียงคำมีนว่าเฮาจนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนว่าเจ้าต่อยตาม ขันเจ้าว่าพออายสิยอมลำบากตากตรำ เหนื่อยกายกระทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากหูเดหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่กันแม่นเจ้าบ่ต่อสิยอมสู้ทุกทางทางเจ้าบางทนได้บอกความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจเจ้ารับว่าอาย พี่ชายพอโอ้ยเบาหวานค่อยขึ้น ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใจเย็นๆไอ้จอย
นำพาบรรดามิตรรักแฟนเพลงพบกับเจ้าของงานเพลง
ขอบคุณค่ะ